บางทีแล้วเราทำงานมานานเนี่ยเราอาจจะได้รับแรงกระทบหลายๆอย่างที่ทำให้เรากลายเป็นคนใจร้อน เราเป็นคนคิดลบเราเป็นคนที่ค่อนข้างขี้บ่นหรือว่าจุกจิกจู้จี้สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องรีบพัฒนาตัวเองให้เร็วเพราะว่าในอนาคตการแข่งขันมันคือการสร้างความพอใจและถ้าเกิดเราส่งอาการแบบนี้ไปหาลูกค้า แล้วเราจะคิดเหรอครับว่าลูกค้าจะพอใจเพราะงั้นควรพัฒนาครับ ในการทำงานนะครับอาการที่ควรจะพัฒนาในเรื่องของตัวเองแบบเร่งด่วนเนี่ยคืออาการอย่างเช่นใจร้อนหรือแม้กระทั่งเป็นการที่ใช้อารมณ์ไปในสิ่งที่ผิดหรือการคิดลบนะครับที่ส่งผลต่อการกระทำที่ทำให้ลูกค้าเกิดความไม่แฮปปี้ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราเจอปัญหาที่ค่อนข้างแบบเราแบบ ในสิ่งที่เราไม่ชอบหรือไม่ต้องการอย่างเงี้ยครับมันเป็นกระบวนการหนึ่งนะครับที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือเราต้องมีสติก่อนเลย นะครับเพราะว่าเราต้องมีความเข้าใจในประเด็นนั้นๆนะครับหรือหาเหตุผลให้กับตัวเองให้ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราเจอในสิ่งที่ไม่พอใจเนี่ยแล้วเรามีอาการในการต่อต้านนั่นแสดงว่าหัวสมองเราขาดสติหรือขาดการคิดอย่างมีเหตุผลเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเรามีหลักของการวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลช่วยเข้าไปเนี่ยจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาตรงจุดนั้นแล้วกลายเป็นการโฟกัสในการแก้ไขปัญหาแล้วกลายเป็นความเป็นมืออาชีพที่ที่อื่นจะเลียนแบบได้ยากมากแล้วก็ลูกค้ารักด้วยครับ การที่เราตอบสนองตัวเองเร็วเกินไปนะครับหรือก็คือขาดการกลั่นกรองขาดการมีสติขาดการคิดเพราะว่ากระบวนการอย่างหนึ่งของเราที่ทำให้เราเกิดอารมณ์เนี่ยคือการรับรู้หรือสิ่งเร้าพอรับปุ๊บเราจะขาดการกรอง เพราะงั้นพอรับรู้สิ่งเร้าปุ๊บบางคนไม่มีเทคนิคในการจัดการก็ผ่านไปสู่การแสดงออกทันทีเลยเนี่ยนะครับคือปัญหามากๆเลยทีเดียวที่เราจะต้องรีบควบคุมและจัดการมันนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดไม่งั้นคือล้มเหลวปุ๊บมันจะล้มเหลวตลอดไปแต่เราฝึกกระบวนการในการจัดการมาสักนิดนึงเราจะจัดการทุกอย่างอย่างมีสติและไปสู่การทำงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ครับ